สวัสดีครับ แฟนเพจน้าต๋องติดกล้องครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ ตัว Yaris me เดี๋ยวผมถอยเบาะสักนิดหนึ่งนะครับ ดูนะครับเขาก็จะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ ของเดิมก็จะเริ่มมีรอยแล้วนะครับ ตามปีรถนะครับ ก็ทำการหุ้มหนังพวงมาลัยใหม่เป็นแบบ two-tone ก็คือครึ่งบนเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ร่องข้างเป็นลายไม้นะครับ ตัวนี้เย็บเข้ารูปเลยนะครับ จะไม่ใช่ปลอกสวมนะครับร่องนิ้วด้านหลังของตรงพวงมาลัยเนี่ยจะยังมีอยู่นะครับ เหมือนเดิมเห็นไหมครับ จะเห็นร่องนิ้ว ทางด้านหลังของพวงมาลัยนะครับ เรียกว่าไม่เสียร่องนิ้วไปจับกระชับกว่าเดิมด้วยครับผม อ่า เรียบร้อยครับ จบงานสำหรับคันนี้นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ